One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
เอ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมวันนี้ก็ผมภูในช่องของ phuplays นะผมก็วันนี้เรามาเล่นดูโอกับน้องโอโซนนะผมนะ
กลับมาหลังจากที่หายไปยาวนาน
ก็วันนี้แล้วก็ผมก็จะต่อยอดนะผมจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่แล้วเราลงถ้ำใช่ไหมได้ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็จะลงทะลุให้สุดเลยนะผม ท่านผู้ชมอาจหวังว่าจะยังไม่เบื่อนะผมท่านผู้ชม
ลงเพิ่มอีกลงเพิ่มอีก
ประมาณนี้ก็ปะเดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วผม
ปะ ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
อันนี้ครับเราไปให้สุดก่อนนะผม
ลงไปเรื่อยๆเลย เลยไปให้สุดเฮ้ย
นั่นไงเสียงมาอีกแล้ว
creeper อีกแล้ว
พี่รู้สึกช่ำชองขึ้นนิดนึง
ขุดทองไหมพี่อยากขุดทองไหม
เป็นเกย์ป่ะ
เฮ้ย creeper ไม่ใช่ทองไง
อ๋อทอง
โอ้คิดโอ้เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้เอาทอสมา
พี่เอามาพี่มีอยู่41อัน
41
เฮ้ยจะเอาไหมพี่มีไม้เอา
เอาสิเอาสิโยนมาหน่อยโยนมาหน่อย
แป๊บนึงนะ เอาไม้ไป
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
แป๊บนึงนะพี่ขอคราฟแป๊บ ของพี่ก็ขาดเหมือนกัน
ลาวาแสบตามาก ของขาดเหรอของขาดเหรอ
ของขาดของขาด
ของขาดเหรอ
เอาไม้ไปด้วยโซนเดี๋ยว
ไม้มันไม่ได้มีเนี่ย30ที่พี่ให้มาเนี่ยอุ้ยเสียงเพลงหลอน
โอเค โซนเก็บเหล็กไปหรออ๋อนี่ไงเหล็กอุ้ยเหล็ก
เหล็กเหล็กเหล็ก
เรามีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เหล็กโคตรเยอะเลยคือบุกเลยคือเกลื่อนกลาดเอาไปทิ้งข้างข้างข้างถนนนี่ได้อะ
อุ้ยอุ้ย
แบบไม่เสียดายมากเลย เฮ้ยอาหารอาหารขอเก็บอาหารก่อน
ตึบ ตึบ
อาหารเยอะมากอ่ะ
ตึบ เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวขอคราฟนี่แล้วนึง
คือก่อนอัดคลิปนี่คือหากันยาวๆอ่ะ ไปได้ขนมปังขนาดนี้คือ ขุดฟางของชาวบ้านบล็อกฟางของชาวบ้านอ่ะโคตรเยอะเลยเกือบหมดหมู่บ้านอ่ะ เพื่อมาทำขนมปัง แต่คุ้มนะมันได้9 ชิ้นอ่ะ
ไปแล้วปะ
โอเคไปทางไหนต่อทางไหนต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เก็บลูพาสไปนึง
ครับครับมันก่อนครับ
มันคือลูพิสหรือลูพาสเนี่ย ลูพิสใช่ไหม
ลูกที่สำเร็จเป็นแร่ชนิดหนึ่ง
ลาพิสไม่ใช่ลูมันเป็นลาพิส
เป็นแร่ชนิดหนึ่ง
อันนี้เก็บ
แป๊บนึงเลยนะ ขอครับพี่แอดก่อน
โอเค
เหล็กเลย อย่างนี้ต้องเหล็กแล้วเดี๋ยวก่อนขอครับแป๊บนึง
ค่ะพร้อม อุ้ย skeleton อีกแล้ว
สเกลแล้วเหรอใจเย็นดิ
ว้าว ทางไปด้านล่างนะโซน
โอเค โอ้ยโอ้โหกวนกวนกวน
โอ้ยบ้าอะไรเนี่ย อุ้ยถ้ำนี้เรายังไปไม่ครบเลยโซน
โอ้มันลึกมากพี่มันลึกมาก
เฮ้ยเสียงพ่อมด
เฮ้ย
โซนพ่อมดอะ
ต้องกลัวเราเอ้ยเราไม่มีนมนี่ ไม่เป็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าเราลุมตีมันก็ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นำทางหน่อยพี่นำทางหน่อยพี่เสียงความมดจริงด้วย
เนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย มันไล่ยามันไล่ยาใส่
นี่ไง
โอ้ใช่เลยใช่เลยเสียงหัวเราะแบบนี้
อุ้ยน่าขนลุกขนอุ้ย
ตีแมงมุมตีแมงมุมอุ้ย
ตอนนี้ขนพี่ลุกเว้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่มีอะไรน่ากลัวมันก็แค่เสียงหลอนๆเท่านั้น
อุ้ย data shader pack นี่มันทำพี่กลัวว่ะโซนมานี่
โอ้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก่อนขอคุณเหล็กก่อน
อุ้ย data
ทำอะไร มันแค่ไม่คือพิษของมันทำอะไรเราไม่ได้มันจะเคว้งยาพิษใส่เราอ่ะ เออ แต่พิษอ่ะมันไม่ทำให้ถึงตายเว้ยยกเว้นจะมี monster โจมตี
มันอุ้ยอุ้ย นี่ไงโซนนี่ไงนี่ไง
ตีเลยลุมตีเลยลุมตีเลย
นี่ไง พี่ไม่เห็นมันเว้ย อะไรวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่าให้
พี่
skeleton นะอย่าพี่
เฮ้ยนี่ไงโซนนี่ไง พี่ตายแล้วว่ะ
อุ้ยอย่าใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น
โซนพี่ตายแล้วว่ะ
อย่าตายนะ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 โอ้โห
อุ้ยเกือบไปแล้วโซน
เลือดเหลือน้อยมากเลือดเหลือน้อยมาก
โซนช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอพึ่งตัวเองก่อนขอพึ่งตัวเองก่อน
เออโอเคเรียบร้อย
โอ้ยอย่าตายซะละ
หูขนคือแบบเสียงแม่งมันน่ากลัวมากเว้ย
เอ้ยมันเออบางทีก็น่ากลัวเว้ย
คือไปขนพี่เล่นด้วย
เอ้ย โอ้ย
มาอีกแล้วอะ
เรา เฮ้ยมันมี dungeon หรือเปล่าเขามันเกิดไม่หยุดเลยตั้งแต่เราลงถ้ำมา
เออ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เราแทบไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะตายไม่ได้เว้ย
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เฮ้ยโซนฮิวเลือดเลยฮิวเลือดเลยพี่ไม่อยากตายว่ะ
โอเคโอเคด่วนด่วนนี่คือเกือบตายเหมือนกันแล้วเนี่ย
ยังอุ้ย
เมื่อกี้ทางอยู่ไหนนะทางเราจะไปทางไหนนะ
เมื่อกี้เรา จะลงไปทางนี้
โอเค
เราจะลงไปข้างล่างเลย
ซอมบี้วิลเลเจอร์ โอเคลงไปด้านล่างลงไปเลย ซอมบี้วิลเลเจอร์ซอมบี้วิลเลเจอร์
เฮ้ยโซนอย่าเพิ่งนะอย่าลง ระวัง นี่
Shader Pack
อะไรอ่ะมันเสียงอะไรอ่ะ
เสียงซอมบี้วิลเลเจอร์
นี่ไง creeper 2 ตัวระเบิดเลย ระเบิดเลยระเบิดเลย
โอเคตอนนี้มันคือสำรวจถ้ำ
เอาเลยระเบิดดิระเบิดดี
แพ็คคือสว่างมากอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยนี่เขาเสียเลยอ่ะเขาเสียของเราลงมอส
ถ้ำนี้โซนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในถ้ำโอเคตัน
มาพี่หน่อยดิ
ถ้ำตัน กลัวเหรอฮะกลัวเหรอ
บอกเลยพี่ยังไม่ตายเว้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คือแบบถ้าเราตายเว้ยคือแบบมันต้องมาเริ่มใหม่อะไกล
ไกลเออไกลจริง
ไม่รู้
เฮ้ยเพชรหรือเปล่าไม่ใช่เพชรโอ้หรอโอ้ shader pack จบละ
shader pack โอ้โหแบบแสงแบบสุด
<laughs> ไม่จริงนะเราหลอนโคตรอะ
หุยหุยโซนนี่ไงซอมบี้วิลเลเจอร์
อะไรอะไร นั่นแหละมันตามเรามามันตามเรามา
มันตามมาได้ยังไงอ่ะ
อ่านเยอะ เดินมาไง ทีสปอลแล้วเดินมา
เฮ้ยมันลงมากึบนี่ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่ แต่ไม่ได้ข้าม เฮ้ยพี่เราต้องเจอเพชรแล้วเราดูความลึกขนาดเนี้ย เราต้องเจอเพชรแล้วพี่
ขอให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เจอเพชรแล้ว
พี่ว่า Data Pack นี้มันยัง
ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
Shader Pack นี้มันยังแบบยังบั๊กอยู่อ่ะพี่ว่า
แต่ยังบั๊กอยู่ไง
แสงมันทะลุมาเลยอ่ะ
มันใหม่มันเป็นเวอร์ชันใหม่ ตันตันนะมันตันนะ เอาฟังฟัง
ของพี่มีอยู่พี่ทำเยอะพี่ทำเยอะ
สวย เฮ้ยด้านบนตันไหมเนี่ย
ตัวมาทางนี้ทางนี้มันไปต่อเด็กทางเนี้ย
อ่าฮะ ทางไหน
ทางเนี้ย
ทางนี้เหรอบนนี่เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางที่พี่จะไปเนี่ย
ด้านล่างด้านล่างใช่ไหม
เออใช่
โอ้ ลึกนั้นเนี่ย
เนี่ยเว้ยอันนี้มันทะลุถึงตรง ไหนไม่รู้เว้ย
อ๋ อเรากลับมาที่เดิม ทางไหนนะที่พี่บอกมันยังเป็นแบบมืดๆอยู่อ่ะ
มาตัว ทางนี้ทางนี้โซนทางนี้ทางนี้
นี่เหรอ อุ้ย หลอนหลอนหลอนใจเย็น
อันเนี้ยคือ
ไม่กลัวเป็นกัน
เหี้ยแมงมุมมาอีกแล้วอะ
เหล็ก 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 ขุดไปเยอะเลย เพราะเราลงมาคือเราจะเอาแบบเอาอิ่มเลยตามจนอิ่มเลย เก็บแร่
เฮ้ยซอมบี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ให้มันเยอะขึ้น dungeon หรือเปล่าว่าถ้า dungeon ก็ดีนะเราจะได้เอาอานม้าเราจะได้มีม้าใช้ได้ขับ ได้ขี่ม้ากัน
ได้ขี่ม้าขับม้า
อ่าขับม้า <laughs> เออคิดคำได้เนาะขับม้า
มาแล้วเราทำทางให้มันเชื่อมกันให้หมด อยากได้อยากทำ
โอ้
TNT อ่ะ
TNT ต้องใช้ทรายต้องมีทรายด้วย
พี่จะระเบิดถ้ำให้มันเป็นช่องโหว่เดียวกันหมดเลย
ต้องมีทราย ต้องเจอ dungeon แล้วต้องเจอแล้ว
แสงมันเริ่มขยับแล้ว
มันเริ่มขยับจริงเฮ้ยตรงนี้
พี่มันเห็นแวบๆอะไรไม่รู้แวบๆตรงเนี้ย
มีแต่แร่เหล็กอ่ะมันทำไมมีแต่เหล็กอ่ะ
เฮ้ยเจออะไรนะเลสโตน
โตนโอ้เหล็กตันตันมีแต่เหล็ก
เฮ้ยโซนอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มาอีกแล้วซอมบี้
พี่ใช่ไหม ตีไปเรื่อยๆอ่ะเรา
แมงมุมก็มา
จะฟาร์มเวลกันเรามาลงถ้ำเพื่อฟาร์มเวล
พูดจริงๆนะคือพี่เล่น Minecraft มาเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะเอา enchant เอาดาบ enchant ไปทำไมยกเว้นละมุนสัมผัสอะเล่นแค่เนี้ยเอาแค่ละมุนสัมผัสเว้ย
เราวนสวะคือ
ที่มันได้แบบขุดแล้วมันได้บล็อกเลยอะ
คนละนั่นแหละนั่นแหละ ถ้าธนูไฟก็ดีนะธนูไฟก็ดีนะ
เหรอ
ไม่ได้เล่น Minecraft นะผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออพี่ก็อันนี้ด้านล่างคือนี่ตันเหรอคือตันเหรอ
ตันตันตัน
อ๋อเดี๋ยวอันนี้พี่ปิดถ้ำแล้วนะ
เลยไปเลย
ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ขุด อ๋อไม่อยากขุดโคเพราะว่าโคมันเยอะนะผมท่านผู้ชมคือเราก็มีเยอะแล้วเหมือนกันอะคือผมเรา
อุ้ย โอ้นึกว่าเพชรโอ้จบแล้วนึกว่าเพชรโอ้
ทำอ่ะ
เป็นหลอกกันสิ
มันค้างคาขุดสักหน่อยอ่ะ
เป็นหลอกกันสิ ทอง
สวยงามไปละ
เรามาเพื่อขุดทองไม่ใช่
เออเรามาค่อยขุดเพชรไว้ขุดทองเลย
ทอง
เรียบร้อยส่วน
โอ้ทอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้ง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ส่วนมาด้านล่างนี่ยังเนี่ยถามจริงมาด้านล่างยังเนี่ย
ด้านล่างยังไง
ด้านล่างนี้อ่ะ
ไม่ได้ไปอ่ะตอนนี้ขึ้นกำลังขึ้นบน
อุ้ยพี่เสียวโคตรเสียว
เจอแต่ทองโอ้โหพี่ คือยิ่งเข้ามายิ่งโคตรลึกอ่ะ
อะไร แน่นอน
อุ้ยทองเต็มเลยเอาทำอะไรได้ creeper
อย่าตายแล้วกัน
นี่แหละที่เกมเมอร์ฝรั่งเกมเมอร์ไทยตายกันเนี่ย
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยไม่จริงเลยไม่อยู่ริมพระโอมาจากไหนไม่รู้
เฮ้ยอันนี้มันหินอะไรวะเนี่ย
เราก้มหน้าขุดแร่เนี่ยแล้วก็เราเผลอตัวโอ้ เฮ้ยโอ้โหมีด้านล่างอีก
เสียงอีกแล้ว เสียงร้อนหลอน
มีด้านล่างอีกอ่ะ
นี่ไง
พี่น้องเจอทางเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
เอาดิ เดี๋ยวเพิ่งดี พี่หลอนหูอยู่
ไม่ถึงเยอะ ไม่ถึงแล้ว
ต้องใช้หูฟังดีๆเว้ยมันจะได้ยินแบบเดินเสียงเดินกอบแกบกอบแกบ
หรอ โอ้ได้ยินละเอียดดีจังอยากได้ไหมจัง
<laughs> ใจเย็น
เฮ้ยเจอในมุมแล้วเจอสีต้นเสียงแล้ว เฮ้ยแมงมุมตาสีม่วงอ่ะเมื่อก่อนตาสีแดง
มันเป็น shader pack น่าจะใช่เออ
ก็แปลกเหรออ๋อ พี่ตอนนี้คือน้องลงมาด้านล่างเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่กำลังขุดตรงนี้เคยเห็นชื่อพี่ไหม
เห็นชื่ออยู่เห็นชื่ออยู่
นั่นแหละนั่นแหละพี่กำลังขุดโคอยู่
ชื่อโคตรไกลเลย
เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมบอกมันขัดใจอะไรเงี้ย
ใจตัวเอง เฮ้ย
พี่เจอ mushroom
เฮ้ย อ๋อเห็นใช่ไหมตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร
ใช่ มันดังเป้งใช่ไหม
ไปทางไหนมันก็มีแต่ทางที่สำรวจแล้ว
เฮ้ยโซมาทางพี่ดิ แล้วโซจะเจอทางใหม่เรื่อยๆเลยเว้ย อ้าวทางนี้มันทะลุถึงกัน
โอ้ ไปเจอลาวาว่ะ อุ้ยบ่อลาวาเฮ้ย พี่ลองเริ่มเจอบ่อลาวาแล้วนะ
ถ้าเจอบ่อเพชรก็ว่าไปอย่าง
โอ้โหเจอบ่อเพชร
จริงเหรอ
ไม่ถ้าพี่พูดอะ
อ๋อถ้าเจอบ่อเพชรนี่สุดยอด
ถ้าเจอก็สุดยอดไปเลยสุดๆไปเลย
บอกเลยสิ่งแรกที่พี่ทำคืออิโต้เว้ย
โต
สำคัญมากลองลงมาก็เป็นดาบเว้ย แล้วก็ขวาน
แน่นอนโอ้ย
จอบแล้วก็หมวก
ของ ถ้าชื่อไหมครับก็ต้องอีโต้อันแรกอยู่แล้ว
ต้องสายขุดไง
เนื้อ โอ้ redstone มาเยอะมากพี่คงได้สอนทางวงจรแล้วนะ
ฮะ
ตามแร่
เออนี่
เห็นชื่อพี่อยู่อะแต่รู้สึก
โอ้โห skeleton สักป้าบไหมไม่ครับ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 
ไกล ป้าบไหมสักป้าบไหม
อุ้ยบอกเลยพี่ตกใจกับ Minecraft หลายรอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันตกใจอ่ะ
มันจะมีอะไรน่ากลัวฮะ
เฮ้อ ไม่รู้อะเล่นแบบเจอทีไรขนลุกทุกทีเลย
ก็ไม่เข้าใจ มันมีอะไรน่ากลัวไม่มีเลยไม่มีแล้วถ้าพี่ปิดเสียงก็ไม่น่ากลัว
เพชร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 
วิบวิบวิบวับ วับ
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่มีตัน
เฮ้ย เอาให้มันสุดเลย
บัง
มันต้องจบวันนี้บอกเลยถ้ำนี้จบวันนี้ เฮ้ยโซนถ้ำใหม่อีกแล้วมาพี่อุ้ยอ้าวอ้าวเหี้ย
เอาเจออีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหลอนหมด
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โซนไปมาหมดแล้วใช่ไหม
ด้านล่างไปหมดละ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นพอ
ไปตายละ
เดี๋ยวขึ้นไปหา โอ้โหโซนช่วยพี่ด้วย
ขุดทอง อะไรช่วยไม่ได้ ฮัลโหลไม่ได้อยู่ด้วยกันฮัลโหล ให้จะตายเดี๋ยวไปช่วย
อืม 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 มาดีครับ มาดิ
ครับ
มาดีครับ โอ้ขนลุกอีกแล้ว
อรคอมาดีครับ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเราสำรวจถ้ำเสร็จแล้วว่ะ
ไม่จริงๆมันมีเยอะทางเยอะอยู่นะ
ทางไหนอีกอ๋อ
โคตรกว้างเลยอ่ะ
ไม่มีทางไหนอีกอ๋อไม่ได้ไปอ๋อ
อืม
เฮ้ยทางนี้ไงทางนี้ไงต้น
อืม ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อุ้ยซอมบี้น้อยโซนซอมบี้น้อย
มีตัวเล็กซอมบี้ตัวเล็ก
หมดแล้วอ่ะพี่ว่าเราไม่เจอเพชรว่ะโซน
อืม หมดหวังไงวะ
โซน โซนออกมาเลยก็ได้โซนมันตันถ้ำด้านในมันตัน
เนี่ย ถ้าเราหาเหมืองนะเราอาจจะเจอเพชรก็ได้
เออถ้าหาเหมืองพี่ว่าอาจจะเจอจริงๆนะ เรากลับไปอัปเกรดหมู่บ้านก่อนไหม
ขึ้นไหม
เออขึ้นบอขึ้นรู้สึกว่าเหมือนขุดไปเรื่อยๆมันไม่เจออะไรอะ
เราขึ้น อ่ะเรากลับกันเถอะ เป็นคือกลับทางไหนล่ะ
เออเมื่อกี้เราลงมายังไงนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็คือน้องจำทางไม่ได้นะ
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเอาแล้ว ประสบการณ์อันโชกโชนนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวมาทะลุด้านล่างเฉย
วิ่งผ่านลาวาแล้วก็เลี้ยวขวา
เฮ้ยโซนเจอทองอยู่บนหัว เห็นไหม
ทองทองขุดทองขุดทอง ก็คือนักขุดทอง
อ้าวตันแล้วนี่ตันหมดแล้วนี่
กันหมดแล้วเหรอ
เออไปหมดแล้ว ตอนนี้คือเราเป็นเจ้าแห่งถ้ำ
โอเค
สวยละ
หมดแล้วใช่ไหม
สวยของจริงหาทางออกไม่เจอ
ไม่พี่เราขึ้นมาก็ไม่ไกล
เราเลาะเข่ามาใช่ไหมหรือว่าไงนี่ไงโซนทางนี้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 
เราเลาะขึ้นมา ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม
ใช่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 
โอเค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 เร็วไปเร็ว
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นอย่ามาตามนี้ทางนี้พี่
ระวังฝั่งนี้ระวังฝั่งนี้
เออ เพราะทางนี้มันตัน พี่จำได้
ระวังนะตกตกนี่คือพี่คิดกลับไปเกิดวนหมู่บ้านเลยนะ
ของแบบถ้าพี่ตกนี่คือของหายหมดอะบอกเลย เออมีแต่อะไรไม่รู้อะโซนบอกเลย
แต่มีอะไรไม่รู้อะ ต้องหาเหมืองแล้วพี่แล้วก็ขึ้นไปเราหาเหมืองละ
จริงๆอันนี้พี่ว่าเราต้องหาเหมืองจริงอะ
อยากไปต้องหาเหมืองจ้า
เฮ้ยโซนไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อโซนเดินตามข้างมาเนี่ยนะใช่ไหมอ๋อไปเลยไปเลยออกไปเลย
เดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว เปลี่ยนนำมันจำไม่ได้
พี่ก็จำทางไม่ได้เหมือนกัน จากประสบการณ์อันโชกโชนของพี่ ทางนี้ดีที่สุด
อันนี้ใช่ไหม
เออทางนี้ดีเฮ้ยทางนี้ไม่ได้ลงเหรอ โซนนี่ไงไม่ได้ลงนี่เจอทองบนหัวเนี่ย
ไม่ลงอีกแล้วเหรอโอ้
อ๋อละ
โหยมันตันมันตันแล้วเป็นลาวาแล้วพี่จะลงเหรอ
ลาวาล้วน
จะลงเหรอ
กลับขึ้นไปเป็นมีแต่ทอง
ไม่เอาทอง
มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ตืด
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
โอ้โห
เราจะเอาชีวิตเป็นเสี่ยงเอาชีวิตเอาเสี่ยงไปกับทองไม่ได้นะ
ชีวิตนี่มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ตืด
ทางไหนอะทางไหนทางไหนเลี้ยวขวาหรือเปล่า
ตอนนี้โซนขึ้นมา น้ำมันไหลลงตามแรงโน้มถ่วงเราต้องขึ้นไปเหนือน้ำ
โอ้โอเค
<laughs> ทฤษฎีอะไรของกูเนี่ย
ได้ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้โอเคค่ะ
มา เดี๋ยวเราจะวิ่งเล่นกันในถ้ำนี่แหละ เดี๋ยวทางนี้แม่งตันแน่เลยหรือเปล่า
เปล่าหรือเปล่ามันเป็นทางขึ้นนะเห็นไหมทาง ไม่เป็นทางล็อก
โอ้โห นี่ไงใช่ไหมทางที่เรามาใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าล่ะ
อืม
แต่เราไม่จะเอ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ปะ ใช่ปะ
หากันเพลินนะบอกเลย
เออ อุ้ย จำไม่ได้อ่ะ
หลงกันอยู่ในถ้ำเนี่ยแหละ
อยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงเนี้ยกำลังหาวิธี คือของมันอยู่ด้านล่างหลายอย่างเลยเดี๋ยวค่อยทำไอ้รถไฟขึ้นมาเอารางรถไฟอะโยงขึ้นมาเอา
โอเค อ่า เราจะกลับกันละ วิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลย
เออ พี่จำทางไม่ได้อะเนี่ยคืออันนี้คือเรา
วิ่งวิ่งวิ่งนี่นี่ทางนี้
ยังไม่ได้ แบบขุดเลยอะ
นี่ทางนี้ทางนี้คน
รู้สึกเสียดายอยู่นะ
นี่เป็นอิสรภาพกันแล้วเราเป็นอิสรภาพกันแล้ว
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ทางออกอยู่ไหนอะ
นี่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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
จำไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อึบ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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทางนี้ไงทางนี้เรามาครั้งแรกอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจออุ้ย โอเคสุดยอดเลย ในที่สุดเราก็ได้ออกถ้ำ
โอ้อุ้ย
โอ้
คิดถึงคิดถึงมานานมากไม่ได้สัมผัส
คิดถึงบ้านคิดถึง APC โอ้โหอยู่ถ้ำมานานมาก
เราอยู่ในถ้ำ นานขนาดไหน นานจัด
3-4 วันอ่ะ
ขอขึ้นขอขึ้นคิดถึงขอสัมผัสเพชรนิดหน่อย
เราไม่นอนเราไม่นอนนานด้วยอ่ะ กลัวแฟนทอมเกิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เยี่ยมไปเลย
โอ้เย่
ขอสัมผัสพื้นดิน รู้สึกมีความสุข
ไม่เห็นซอมบี้ด้วย ไปะเรา
โอเคนะครับผมก็คลิปของพวกเราก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็คือพวกเราก็ลงถ้ำมาแบบลึกกันเลยนะผมคือเป็นถ้ำใต้หมู่บ้าน NPC เนี่ยผมเราก็ลงกันไปลึกพอสมควรนะผมก็ จากที่ดูนะผมคิดว่าเราอาจจะไม่เจอเพชรในถ้ำนี้นะผมในถ้ำที่เราลงไปนะผมเพราะว่าแบบยิ่งขุดยิ่งลงไปลึกมันก็ไม่เจอนะผมมันเจอเยอะสุดแค่ทองนะผม
ไม่เจออะ ไม่เจอเลยไม่เจอเลย
ผมก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องไปลงที่เหมืองนะผมประมาณนั้นโอเคนะผมใครที่ชอบก็กดไลค์นะผมถ้าสนใจการสร้างหรือว่า เกี่ยวกับระบบ redstone ประตูกลอะไรต่างๆก็ ติดตามเลยนะผมเพราะว่าช่องนี้ก็จะทำแนวพวกกลไกซะส่วนใหญ่นะผมส่วนจะมีพวกเอาชีวิตรอดแซมๆนิดหน่อยนะผมหรือว่าอะไรบาๆแล้วแต่พวกเราครับผมประมาณนี้มีอะไรเสริมไหมครับผมโอโซน อ้าวโอโซนครับ เงียบทำไมครับ คุณโอโซนครับ คุณโอโซนครับไม่หายไปเลยครับ ทำไมหายเลยครับไม่เป็นไรนะผมก็จะพูดแทนพี่โอโซนนะผมก็โอโซนนะผมก็ จะพูดแนวว่าอย่าลืมล้างมือนะผมตอนนี้โควิดก็ยังมีอยู่นะผมก็ให้ล้างมือใส่แมสอะไรให้เรียบร้อยนะผมก็ดูแลตัวเองดีๆนะผมโอเคประมาณนี้ที่โอโซนก็จะพูดประมาณนี้นะผมก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนไว้เจอในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับไว้เจอในคลิปหน้านะผมไว้มาดูใหม่นะผมว่าพวกเราจะทำอะไรต่อนะผมไปแล้วครับผม